ดูข้อนี้ครับ นะครับ นี่เป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์บวกกับเรื่องของความเข้าใจเรื่องเศษส่วน นะครับ บางคนใช้การทำข้อนี้โดยวิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ แต่มันจะมีหลักเรื่องของ อ รูปนะครับ เรื่องของ ความเข้าใจเรื่องเศษส่วนที่สามารถเอามาแก้ปัญหาในข้อนี้ได้ง่ายๆนะครับ เจมส์จิขี่จักรยานไปถึงบ้านเพื่อน เริ่มแรกเขาขี่จักรยานไปถึงสถานีรถไฟได้ระยะทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของระยะทางทั้งหมด จากนั้นเขาขี่ จักรยาน ต่อไปอีก นะครับ สองส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมด ยังเหลือระยะทางอีกสามกิโลเมตรจึงจะถึงบ้านเพื่อน ก็จะมี บ้านตัวเองบ้านของเจมส์ นะครับจนถึงบ้านเพื่อน นะครับก็เป็นระยะทางทั้งหมดจากตรงนี้ แต่ ใน ในในข้อความแรกเขาบอกว่าขี่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางทั้งหมดคือขี่ไปครึ่งทาง นะครับ ขี่ขี่ไปครึ่งทางเนี่ยนะครับแล้วก็บวกไปอีกสองส่วนเจ็ดของระยะทางทั้งหมดแต่เราไม่รู้ว่าจะบวกไปสองส่วนเจ็ดเนี่ยมันใช้ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ มันก็เป็นความรู้สึกของเราที่จะต้อง แบ่งตรงนี้ให้เป็นเจ็ดส่วนเพื่อรู้ว่าถ้าเราบวกไปอีกสองส่วนเจ็ดเนี่ยมันยังเหลือระยะทางอีกสามกิโลเมตร นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นลองลองแบ่งเอาข้าวตรงนี้เป็นเจ็ด เจ็ดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดส่วนกินที่ตรงนี้นะครับ เจ็ดส่วนตรงนี้ คร่าวๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นระยะทางที่มาครึ่งทางเพราะครึ่งทางเราก็รู้แล้วว่ามัน นะครับใช้ตรงไหนครึ่งทางคือตรงนี้นะ คือตรงนี้ ก็คือสามช่องครึ่งตรงนี้คือครึ่งทาง นะครับ ผมขีดไปตรงอะนะครับนี่คือครึ่งทาง อันนี้คือเราต้องระบายครึ่งทางที่เราใช้ไป นะครับคือเดินทางมาตรงนี้แล้วทีนี้ มันก็เดินทางต่อไปอีกนะมาครึ่งทางแล้วเดินทางตรงนี้มีตรงนี้มีเจ็ดส่วนแล้วมันเดินทางต่อไปอีกสองส่วนเจ็ดเราก็รู้แล้วว่าเราเดินทางไปอีกสองช่องแน่ๆนะครับเพราะว่านี่มันคือแบ่งกันเป็นเจ็ดส่วน สองช่องทีนี้ อพอสองช่องปุ๊บเนี่ยเราเรา ก็ต้องจากเนี่ยนะครับเดินไปอีกสองช่องขอระบายตรงนี้นะเพราะให้มันเต็มเต็มช่อง มันก็เดินมาทางมาถึงตรงนี้แต่ตรงนี้เราข้ามมานะครับเพราะนั้นมันก็จะเหลือหนึ่งช่องกับอีกครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ นั้นระยะทางสองส่วนเจ็ดคือระยะทางเท่านี้ เหลืออีกหนึ่ง ช่องกับอีกครึ่งหนึ่งแต่นี้หนึ่งช่องกับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็คือสามกิโลเมตรนั่นเอง นะครับสามกิโลเมตรเราได้แล้วทีนี้ เราอยากรู้ว่าตั้งแต่ระยะทางจากบ้านเนี่ยจนถึง ไปบ้านเพื่อนเนี่ยของเจมส์จีเนี่ย มันจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ นะถ้าเรารู้หนึ่งช่องครึ่ง มันคือสามกิโลเมตรทุกอย่างก็จบครับเราก็เทียบบัญญัติยางได้ว่าหนึ่งช่องครึ่งเนี่ย นะครับเท่ากับ สามกิโลเมตรนะนี่เป็นกิโลเมตร เป็นหลักการเทียบบัญญัติยางธรรมดา อันนี้คือ ช่องนะครับเป็นช่อง ทีนี้เราอยากรู้ว่าระยะทางทั้งหมดคือจากเนี่ยถึงเนี่ยก็คือเจ็ดช่อง นะครับเจ็ดช่องก็เท่ากับสามส่วน หนึ่งจุดห้า คูณด้วยเจ็ดง่ายๆตรงนี้ครับ ก็คูณด้วยสิบเข้าไปตรงนี้ก็กลายเป็นข้างบนเป็นสามสิบส่วนสิบห้าแล้วคูณด้วยเจ็ดตรงนี้ก็ สิบห้า สองได้สามสิบสอง เจ็ด สิบสี่ก็คือสิบสี่กิโลเมตร สิบสี่กิโลเมตรนั่นเองตรงนี้ก็ ก็จะเป็นหลักการง่ายๆซึ่งใช้ความเข้าใจเรื่อง เรื่องเศษส่วนครับเรื่องเศษส่วนและความเข้าใจเรื่อง ของเปอร์เซ็นต์ นะมาประกอบกันครับ